เลือกตั้งซ่อมเขต8นครศรีธรรมราช
อันนี้ก็สนุกนะ
ถ้าก้าวไกลชนะขาด ผู้มีอำนาจหลังม่านจะสะดุ้งไหมครับ
สะดุ้ง
ไม่สะดุ้งธรรมดานะสะดุ้งเฮือก
เอาอย่างนี้ มันต้องสะดุ้งยิ่งกว่าสะดุ้งเพราะอะไร
เพราะ
เพราะนิด้าโพลเขาบอกว่าเรตติ้งก้าวไกลภาคใต้โตวันโตคืน
ใช่
ก้าวไกล ไม่มีฐานมวลชนอยู่ในภาคใต้ ก้าวไกลไม่มีมดงานคอยสร้างมวลชนอยู่ทางภาคใต้สักเท่าไหร่ อาจจะมีบางจังหวัดที่ชนะเลือกตั้งสส แต่ภาพรวมๆภาคใต้ ฐานมวลชนไม่ได้เยอะถ้าเรตติ้งมันจะมาและถ้านิด้าโพลมันถูกต้องก็แสดงว่ามันเป็นมวลชนตามธรรมชาติจริงๆนะ
อืม
เป็นมวลชนที่มาจากใจจริงๆนะแล้วก็โตวันโตคืน
อืม คนรุ่นใหม่ปะ
ทีนี้ถ้าเลือกตั้งซ่อมเขต8นครศรีธรรมราชแล้วคนก้าวไกลชนะเลือกตั้งโอ้โห นิด้าโพล
การเมืองพลิก
บวกกับผลเลือกตั้งซ่อมเขต8นครศรีธรรมราช ผู้ถืออำนาจยิ่งโคตรกลัวเลยอ่ะ
ไม่รู้จะแก้เกมยังไงละ
แต่คราวนี้ ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ ผมได้เป็นปลาหลายน้ำเป็นคนหลายยุค ผมเห็น เลือดมาก็เยอะผมเห็นชีวิตผู้คนมาก็เยอะ จำได้ไหมว่าผมเคยเล่าให้ฟังว่าสมัย6ตุลา จำ6ตุลาได้ใช่ไหมครับ จาก14 ตุลาปี16แล้วก็ขยับมา6ตุลาปี19 จำได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
14ตุลา16แล้วขยับมา6ตุลา19สมัย6ตุลา19ฆ่าคนเป็นเบื่อนะ ตายกันเป็นเบื่อนะขวาพิฆาตซ้าย แล้วเขาก็พิฆาตด้วยการจับแขวนคอกับต้นมะขาม เผานั่งยางเอาปืนจ่อกระบาล ตายจริงๆนะสมัย6ตุลาตายเยอะด้วย ถามว่าอะไรทำให้ เกิดปฏิบัติการฆ่าคนไทยด้วยกันเองมากขนาดนั้นผมเคยเล่าให้ฟังว่าเพราะความกลัว
อืม ค่ะ
ผู้ถืออำนาจเนี่ย เกิดความกลัวและเป็นอาการกลัวจนสุดชีวิต เป็นครั้งแรกกำมังที่เกิดอาการช็อกจนขนหัวลุกเพราะไม่คิดว่าฝ่ายซ้ายจะสามารถขยายการจัดตั้งเข้ามาในเขตเมืองได้สำเร็จ
ค่ะ
ไอ้ด้วยความกลัวกลัวจนสุดชีวิตขนหัวลุกเลย มันเป็นความกลัวที่ มันส่งผล ต่อผู้ถืออำนาจสมัยนั้น มันออกได้สองอย่าง กลัวจนกระทั่งต้องวิ่งหนีไปซ่อนเลย หรือไม่ก็ต้องขอเปิดการเจรจาเพื่อสงบศึก หรือไม่อย่างหนึ่งนะ ด้วยความกลัวก็ฆ่ามันเลย กำจัด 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 กำจัดกำจัด กำจัดสิ่งที่กำจัดสิ่งที่กำจัดสิ่งที่ ก่อกำเนิดให้เกิดความกลัว ฆ่ามันซะเลยฆ่าด้วยความกลัว
อืม
ถูกไหม ย้อนกลับมา ถ้า นิดาโพลที่บอกว่าเรตติ้งก้าวไกลภาคใต้โตวันโตคืนและถ้าผลการเลือกตั้งซ่อมเขต 8 นครศรีธรรมราชออกมาก้าวไกลชนะ
ค่ะ
น่าสนใจนะ
นั่นแหละการเมืองบ้านเราจะเริ่มเปลี่ยน
ผู้ถืออำนาจจะเกิดอาการกลัวแต่จะกลัวเท่ากับสมัย 6 ตุลาปี 16 หรือไม่ กลัวถึงขนาดผลักให้ผู้ถืออำนาจต้องตัดสินใจอะไรที่รุนแรงหรือไม่ผมไม่รู้ แต่ไปไปมามาหมาแก่เป็นคนกลัวซะเอง ไปดูเรื่องดังต่อไปนี้ข่าวด่วนอันนี้ซีเรียสเลยซีเรียสเลยซีเรียสเลย
ข่าวด่วนเลยด่วน ด่วนศาลแขวงปทุมวันสั่งจำคุก 4 เดือนธนาธรพิธาผลิตปิยบุตรพนิกาและพวกรวม 8 ราย คดีแฟลชม็อบบนสกายวอล์กปี 62 ปรับ 11,200 บาท รอลงอาญา 2 ปี ถ้าไปดูรายละเอียดไส้ใน ศาลนัดฟังคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำที่ 767/2563 ที่พนักงานอัยการคดีศาลแขวง 6 ปทุมวันเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยรวม 8 ราย ร่วมในการชุมนุมแฟลชม็อบบริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวัน หน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพเมื่อ 14 ธันวาคม 62 จำเลยทั้ง 8 รายที่ถูกยื่นฟ้องประกอบด้วย นางสาวณัฐฐามหัฒนา นายผลิตชีวลักษณ์ นายธนวัฒน์วงชัย นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นายปิยบุตรแสงกนกกุล นางสาวพนิกาวานิช นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ และนายไพรัชโชติจันทรขจร เป็นจำเลย1ใน 8 ในความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะ ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ โดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมง และร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะในรัศมี 150 เมตร จากพระบรมมหาราชวัง และร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ โดยกีดขวางทางเข้าออก หรือรบกวนการปฏิบัติงานหรือการให้บริการสถานีรถไฟ และร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ โดยไม่ดูแลและรับผิดชอบการชุมนุมสาธารณะ ไม่ให้เกิดการขัดขวางเกินสมควรต่อประชาชนที่จะใช้ที่สาธารณะ และร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะก่อให้เกิดความไม่สะดวกแก่ประชาชนที่ใช้ที่สาธารณะเป็นที่ชุมนุมหรือทำผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเกินที่พึงจะคาดหมายได้
และนอกเหนือจากนั้นยังผิดพรบถ้าจะอ่านเอากันให้ครบไปเลย
พรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง
ครับผมเข้าใจว่าเขาจะหยิบฉวยเอาเรื่อง ที่จุดชุมนุมอยู่ใกล้กับวังสระปทุมมาเป็นประเด็นด้วยนะ
ใช่
เพราะว่าใกล้ๆกับสกายวอล์กก็คือวังสระปทุมใช่ไหม
ข้ามไปเลยอะ
ใช่ไหม
หลังพารากอนอะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะหลังพารากอนวังสระปทุม
ใกล้ๆใกล้ๆกับวังสระปทุม
หลังพารากอน
ผมเชื่อว่าเขาหยิบฉวยเอาประเด็นนี้มาเป็นอีกหนึ่งข้อหาหลักด้วยก็คือร่วมกันจัดการชุมนุมสาธารณะในรัศมี150 เมตรจากพระบรมมหาราชวัง ก็คือวังสระปทุมได้แล้ว
อืม
โอเค สรุปเลยสรุป จำเลยทั้ง8คนนั้นปรากฏว่า
กระทำ
4 ใน 8 4 ใน
ค่ะ
8 เป็นระดับแกนนำของอนาคตใหม่สมัยนั้น
ค่ะ หรือก้าวไกลอนาคตใหม่ตอนนั้นอืม
เป็นแกนนำของอนาคตใหม่ในสมัยนั้น
ใช่ค่ะ
และ1ใน 4และ1ใน 4ก็เป็นแกนนำของ พรรค ก้าวไกลในปัจจุบันก็คือพิธา
ค่ะ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์
โอเค ดังนั้นสั่งจำคุก
ใช่ค่ะศาลพิจารณาเห็นแล้วว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องโจทก์สั่งจำคุก8คนคนละ4เดือนรอลงอาญา2ปีส่วนความผิดตามข้อหาอาญาและความผิดวินัยไม่แจ้งการชุมนุมและไม่ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตก็รวมปรับ 11,200 บาท
ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้โอเค โดย format ก็ต้องยื่นอุทธรณ์
แน่นอน
แต่ระหว่างยื่นอุทธรณ์คุณต้องขอประกันตัว
ค่ะ
ถ้าได้รับการประกันตัวทัน
ค่ะ
มันก็จบ
อืม
แต่ถ้าได้รับการประกันตัวไม่ทัน
ค่ะ
เกิด error อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วประกันตัวไม่ทันแค่ขาข้างเดียวก้าวเข้าไปในคุก
แต่ว่า
พิธามีปัญหาทันที
อืม
คือคนอื่นมันจบแล้วล่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นธนาธรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว
โดนไปแล้ว
ปิยบุตรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วพันนิกาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว
ช่อโดนไปแล้ว อืม
ก็เหลือพิธา วันนี้เป็นสสถูกไหม
ใช่ค่ะเข้าสภาแล้วค่ะ
ถ้า ประกันตัวไม่ทัน
ครึ่งวันแน่
ขาข้างหนึ่งเนี่ยเหยียบเข้าไปในคุก สถานะสสคุณหลุดทันทีเลยนะ
อืม
ถูกปะ
ค่ะ
จบเลย
เพราะว่าเข้าคุกใช่ไหม
ถูก
อืม
ถ้าคุณเข้าคุกแม้กระทั่งนาทีเดียวคุณก็ต้องหลุดจากสส
ทันหน่าตั้งครึ่งวัน
ผมก็ไม่รู้ไง
ทันหน้าตั้งครึ่งวัน
แต่คราวนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันดูเป็นโครงเรื่อง ดูเป็นโครงเรื่อง ดูเป็นโครงเรื่อง รู้สึกไหมมันแรงขึ้นหมายถึง
ถูกดำเนินคดีเหรอ
ระดับดำเนินการเนี่ย ระดับปฏิบัติการเช็คบินมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆในระยะนี้กลับมาแรงขึ้น
เออ แล้วถ้ามีคดีต่อจากนี้เขาบอกว่าก็ให้ดูทิศทางจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
นะโอเค